นี้เราจะมาล่าท้าผีแต่อันนี้ อี พี สี่เรามาล่าท้าผีบวกปั่นจักรยานด้วยใช่ไหมครับ
ต้องตอนคืนก่อนถึงมันจะเห็นอะ
อี พี สี่ล่าท้าผีบวกปั่นจักรยานด้วย
หลอกวิญญาณหล่อน เฮ้ยเออเอา เอาสับลงอย่างเงี้ยเอาจะทำอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาลงเงี้ยเอาแล้วก็เดินอ่ะ แต่มองแต่หัวมองหน้า นี่เออ
ล่าท้าผีบ้าน นี้มั้ง เนี่ยครับเขากำลังปั่นจักรยานกันสนุกสนาน เดี๋ยว อี พี ห้าค่อยต่อล่าท้าผี คืนนี้
ถ้าเขาจะเก็บมานี่ ไปสบายเลย
โอ้ยแล้วมาต่ออะไรโอ้โหอันนี้ เฮ้ยเรามาลองดูบ้านนี้กันไหม บ้านนี้บ้านบ้านนี้เขาผีน่าจะชอบมืดๆอ่ะในบ้านจริงป่ะ
แต่บ้านเนี้ยถ้ามืดมืดอ่ะยิ่งยิ่งน่ากลัวบ้านเนี้ยมืดยิ่งกลัวน่ากลัว
ถ้ามืดๆมันจะกลัว
ฮัลโหลน้องลาเก๊กลับมาแล้ว
เฮ้ย
แม่บอกสามโมงสี่โมง ยังแม่กลับสามทุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้แม่ไปไหนไปไหนไปวันนี้วันนี้ วันหักแม่อาจจะกลับ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม
บ้านบ้านนี้ไม่มีใครอยู่หรอ
มียันอ่ะสองยันอ่ะ
ทำไมอะคะ บ้านนี้น่า บ้านมังอ่างเปาตามมาหน่อย บ้านนั้นน่าจะแบบ ไปล่าท้าไกลๆเลยโอ้ยหาใจมั้ย
ไม่ใช่ขี้เว้ย
นึกขึ้น ไปล่าท้าไกลๆเลยปะ บ้านนู้นบ้านนู้นน่าจะไม่มี
แต่ถ้าแต่ถ้าตอนเคยบ้านไหนน่ากลัวสุด
บ้านนี้ ร้านขายของ
เนี่ยอะไรอะ
อันนี้ร้านขายของ
ตอนเมื่อวานมันมีกล่องอะไรตกน้องปึ้งอะตรงเนี้ยนะนะ
ใช่ เมื่อคืนก็ได้ยินเสียง
เล่มันไม่มีลมด้วย
แล้วเมื่อคืนก็ได้ยินเสียงตรงนี้ด้วย
คอนไม้หักอะ
เออ
กึกอะ
ตอนนั้นอะเมื่อคืนอะพวกเราตกใจกันแล้วก็กรี๊ดกันใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนไฟตรงไหนเปิดวะดื้อตุ้ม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 เสียงเขาดังอ่ะ
ไฟเปิดอันนั้นเราไม่ได้อัดเนาะ
อืม
เออตอน เฮ้ยบ้านไหนดีอ่ะ
แต่บ้านที่มืดที่สุดคือบ้านตรงนู้นอะ ใช่ไหม
ใช่ แล้วบ้านนี้น่ากลัวไหม บ้านนี้น่ากลัวไหม
มีแต่เถาวัลย์อ่ะมีแต่เถาวัลย์
บ้านไหน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ มา มา มาล่าท้าบ้านนี้นะครับ เอ๊ะทำไมบ้านนี้มัน
เขาบอกแล้วตอนตอนคืนอ่ะบ้านนี้ไม่เปิดไฟกับบ้านนี้แหละ
อ๋อ
อือหลอก บ่ายละ
บ้านล้างสามอันติดกัน
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไม่รู้
แต่
มังกร
ผมเพื่อนครับ
มังกรไม่เห็นเหรอ
ขอดูอ่ะ มันเหมือนมีกระ กระป๋องอยู่อยู่ข้างใน
เฮ้ยมัน
อ่า
ลิโต้เห็นแฮะ
เฮ้ยมีอะไรจะมองเรา
ลิโต้เห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะ
แป๊บอะชแวบชแวบชแวบ
เห็นอะไรแวบๆไม่รู้เนาะ ดูใกล้ๆดิ
เอ๊ะ
นี่จิวต้ามันกำลังจ้องมองเราอยู่แล้วกูเห็น
ว้าวว้าวดีดีเจอของจริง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 ตอนนี้เจอของจริง
ตอนนึง คออะไรที่มังกรเอ้ย
เฮียเอ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้เจอของจริง
มานี่ก่อนมา
ว่าเนี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่าเห็นเองแบบไหนไม่รู้มันอยู่ไหนวะ
บ้านเนี้ยบ้านแปดหนึ่งเนี่ยหัวที่สุดแล้ว แต่ป้ายังไม่ตรงเลยอะ
จริง
เก่าแล้วบ้านเก่าแล้วแต่เรา
จำได้ไหมที่เราได้ยินเสียงตัวอะไรเดินอะ
เหม็น เหม็น เหม็น
ไป
เงียบก่อนทุกคนเงียบเงียบ
เหม็นมากกว่า
เงียบเงียบก่อนแป๊บ เฮ้ยมันเหมือนมีเสียงอะไรหล่นอะ
เลยครับ
สวัสดีครับ
ว้าย
อะไรอ่ะ
มอไซค์มามังกร
ท้องฟ้าสีดำพี่พี่เกิดท้องฟ้าสีดำ แล้วก็รู้ท้องฟ้าสีดำดิ
ไหน
นั่นน่ะข้างบนอ่ะ
หืม
ท้องฟ้าสีดำ
ไหนวะไม่เห็นเลย
นั่นไง ท้องฟ้าสีดำจำได้ไหมที่ตอนตอนนั้นเราเห็นอยู่ตรงนั้นกลมๆเรา
ตอนนี้ผมขอพักดื่มน้ำก่อนนะครับ
ปืนก้อนเลย
รอติดตาม
นะ
อี พี ห้า ตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย ฟิว ปะไปล่าท้ากันต่อ โอ้โห อันนี้หมานะครับ ไป อี พี ห้าไปตอนกลางคืนเลยเนาะ
อ่าฮะ
ทำไม
ปิ้ว
ตัดไปตอนกลางคืนเลย
อีพีห้า